มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำซั่วเด้อค่ะตำซั่วทะเลนะคะรวมเบาๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเข้ามาเริ่มกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพริกแห้งแล้วก็พริกสดกระเทียมนะคะพริกแห้งนะใส่พริกแห้งยอดสน กันกระเด็นนิดนึงจ้ะ มะเขือเทศจ้ะ มะนาวสดจ้ะ ผงนัวจ้ะ น้ำตาลจ้ะ น้ำปลา ค่ะบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะน้ำปลาร้าปรุงรสสูตรแซ่บนัวอิหล่าพากินด้วยค่ะพี่น้อง นี่เน้นๆเลยจ้ะ เส้นบักฮุงลงไปค่ะ ตามด้วยของทะเลจ้ะพี่น้อง ก็จะมีหอยแครงมีปูสะแหมกุ้งสดกุ้งสะดุ้งนะคะ แล้วก็มีสตอด้วยค่ะพี่น้องใส่เส้นพร้อมค่ะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นด้วยค่ะ นัวค่อยๆเด้อพี่น้อง เส้นมันต้องค่อยออกมางาม เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอา เป็นตาแซ่บเป็นตานัวบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปจัดจานกินนำกันแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินตำซั่วทะเลเด้อค่ะตำซั่วทะเลแบบว่าโพดโพมากนะคะพี่น้องจ้าเมือง สิกินหมดบ่บูจ้านี่บักหลายเด้อค่ะพี่น้องกินผู้เดียวนะคะมื้อนี้นะ เด้อค่ะเด้อครกนี้ล่ะตำด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสูตรแซ่บนัวนะคะจบในขวดเดียวเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามือใหม่ฝึกตำเด้อค่ะโปรโมชั่นแคมเปญค่าส่ง11 บาทนะคะ ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะปลาร้า2 ขวดแล้วก็ขนมจีนนะคะ3ห่อในราคาโอนจ่ายเพียง250 บาทเด้อค่ะหรือว่าสำหรับใครที่นะคะอยากจะกินแคบหมูเด้อกรอบเบรกแตกเด้อค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นนี้นะคะ ปลาร้า2แคบหมู2ถุงนะคะในราคา250 บาทโปรค่าส่ง11 บาทเช่นกันเด้อค่ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะเอาจวดบัดที่นี่พี่น้อง หนีมาไกลปานนี้แมงวันก็ยังมาเด้อค่ะเมือง กุ้งกับหอยแครง นัวมาก แซ่บจ้ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ วิสซี่มาแล้วพี่น้อง หลาน ถ่ายคนละมุมค่ะมื้อนี้ แซ่บคักเธอ โอ้ย นะ กินด้วยกันค่ะ เธอมาเลย ให้พระเอกมิวสิกตั้งกล้องให้ เพื่อนๆ ตัวเป็นไง นัวพี่น้อง ป้า ตั้งกล้องให้หลานหน่อยนะ ดูดอีกระปูน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ปูจืดค่ะพี่น้อง ปูสะแหม ผักซีลาวพี่น้อง มื้อนี้แม่เพิ่นอ่อมตับให้กินจ้ะ ใส่ผักซีลาว ใส่ผักหลาย ต้นหอม แซ่บแซ่บ หอมหอมใหม่ๆสดๆเลยค่ะนี่ สดคักพี่น้อง เด้งใหญ่มาก โอ้ย แซ่บ สตอก็หลายพี่น้อง แซ่บเหมือนกันพี่น้อง เฮ้ย นัว บักพริกอัน ยอดสน หอมดีจ้ะเผ็ด โอ้ เริ่มเผ็ดคักแล้ว แคบหมู บรรยากาศดีคักจ้ะ ยามแลงแฮงเย็นๆหนาวๆนะคะพี่น้อง โอ้ เฮ้ย น้ำหูน้ำตาสิไหลเหรอ คนสวยเปิดเวทีละ เผ็ดให้ อ้าย อ๋อพี่น้อง อิ่ม ความเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า นะคะ คลิปนี้ล่ะกะมากินพอหอมปากหอมคอนะคะ แซ่บๆ ให้พี่น้องน้ำลายแตกไปนำกันเด้อค่ะ แนะนำเด้อค่ะพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวเด้อค่ะ ใช้น้ำปลาร้าอิหล่าพากินเด้อค่ะ สูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวเด้อค่ะพี่น้องจ้า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นค่าส่ง 11 บาทนะคะพี่น้อง นี่ ปลาร้า 2 ขวด ขนมจีนแป้งสดนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ใส่สารกันบูด ตากด้วยแดดธรรมชาติ 3 ห่อนะคะ 5 ชิ้นนี้ราคาโอนจ่ายเพียง 250 บาทนะคะ แล้วก็แคบหมูกรอบเบรกแตกที่อิหล่ากินเด้อค่ะพี่น้องจ๋า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แคบหมู 2 แพ็คนะคะ น้ำปลาร้า 2 ขวด โอนจ่ายเพียง 250 บาทเช่นกันเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจโปรโมชั่นสินค้าตัวใดก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางแชทหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า